โอ้โห คุณผู้ชมครับ มาดูไฮไลท์ไทยลีกประจำวันเสาร์ที่ หก ธันวาคมกันหน่อยครับ ว่ากันว่าเป็นหนึ่งวันที่ยิงประตูกันแบบดุเดือดมากๆเลยทีเดียว
พี่น้องบอลไทย
ผมขอเริ่มที่สถานการณ์ของทีมจ่าฝูงอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก่อนนะครับ เกมนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของพลังการ F C ครับ เกมนี้โคตรเดือดโคตรมัน แม้ว่าครึ่งแรกเนี่ยจะเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์แต่ว่าในครึ่งหลังครับกลายเป็นจังหวะเซอร์ไพรส์ครับ เพราะว่าพลังการเนี่ยออกนำก่อนครับจากลูกยิงสุดสวยของเกอร์ซันโรดิเกสในนาทีที่ หกสิบห้า ครับช็อตนี้เล่นเอาโค้ชเอ็กวศพลแก้วผลึกเนี่ยสะใจแบบสุดๆครับเพิ่งเข้ามาเป็นกุนซือใหม่ของพลังการแต่ดีใจได้แป๊บเดียวเท่านั้นครับปราสาทไฟฟ้าก็คือปราสาทไฟฟ้าครับเล่นในบ้านยิงทวงคืนได้ตลอดนะครับนาที เจ็ดสิบสอง ครับโกรันคาวสิทธิ์ตีเสมอให้กับบุรีรัมย์สำเร็จเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งสถานการณ์ทำท่าจะพลิกกลับมาฝั่งของเจ้าถิ่นครับ สุพนัทเหมือนตาเอาบอลไปซุกก้นตะข่ายได้ในนาที แปดสิบ นะครับแต่ก็ถูกลิฟคืนไปจากนั้นเนี่ยเกมเดือดจัดๆครับพลังการต้องเหลือผู้เล่นสิบคนครับเมื่ออาบูบากากามาร่าครับโดนใบแดงไล่ออกจากสนามในนาที แปดสิบเจ็ด ทีมบุรีรัมย์ครับต้องบอกเลยพอได้เปรียบนี่ดาหน้าบุกเข้าใส่ก่อนจะมาได้สองประตูในช่วงนาทีบาปครับนาทีที่ เก้าสิบบวกหนึ่งโรเบร์ตซูยิงให้บุรีรัมย์แซงสองประตูต่อหนึ่งทำท่าว่าจะจบด้วยสกอร์นี้นะครับแต่สุดท้าย นฤบดินทร์วีรวัฒน์โนโดมครับมาบวกสกอร์เพิ่มให้กับบุรีรัมย์ครับส่งผลให้จบ เก้าสิบ นาทีบุรีรัมย์แซงชนะเดือดนะครับพลังการแบบมันๆเลยทีเดียวเรียกได้ว่าเป็นเกมที่มีทุกอารมณ์ของจริงเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับขยับมาดูอีกหนึ่งเกมครับสำหรับเอลกาซิโก้เมืองไทยครับเมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของชลบุรี F C เรียกได้ว่าเมืองทองเพิ่งเก็บชัยชนะก่อนหน้านี้ในเกมบุกไป ชนะทางเชียงรายมาขณะที่ชลบุรีหลังจากที่แต่งตั้งโค้ชอ้นรังสรรค์เวชโชคเข้ามาสองนัดก็ยังไม่ชนะใครนะครับเกมนัดนี้เหลือจะเชื่อเกิดขึ้นจริงครับฉลามชนมาดีจริงๆครับมาได้ประตูออกนำในช่วงท้ายครึ่งแรกนาที สี่สิบเอ็ด อูเคอร์ฟาลิงเกนนะครับยิงให้ชลบุรีออกนำไปก่อนจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้นะครับต้องบอกว่าเกมคู่นี้แอบเดือดนะครับใบเหลืองไปว่อนเลยทีเดียวครับแต่ว่ากลายเป็นฉลามชนที่มีทีเด็ดมากกว่าครับกลับมาลงสนามในครึ่งหลังนาที ห้ ห้าสิบหก อูเคอร์ฟาลินเกนครับมายิงให้ชลบุรีหนีไปเป็นสองประตูต่อศูนย์เท่านั้นไม่พอครับณัฐนันท์เบี้ยสำลิดครับมายิงประตูสุดสวยครับ ตามมายิงปิดบัญชีครับให้ชลบุรีหนีเมืองทองไปเป็นสามประตูต่อศูนย์เกมเดือดเกมมันครับเมืองทองเล่นในบ้านไม่อยากแพ้ครับดาน่าบุกเข้าใส่อานัสอาฮานัสมายิงตีตื้นครับ หนึ่งสาม สุดสวยครับนาทีเจ็ดสิบและในช่วงท้ายเกมนาทีบาปครับเมวินโรเลนเซนยิงให้เมืองทองไล่มาเป็นสองต่อสามแต่ก็ไม่ทันการนะครับจบเก้าสิบนาทีโคตรเดือดและก็โคตรมันครับเมืองทองเปิดบ้านแพ้ชลบุรีสองประตูต่อสามครับเกมนี้ยิงกันเดือดถึงห้าประตูนะบอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่สมฉายาเอลกลาซิโก้ไทยแลนด์อย่างแท้จริงแม้ว่าณปัจจุบันเนี่ยจะลดจากสถานะสองทีมลุ้นแชมป์กลับกลายมาเป็นสองทีมหนีตกชั้นนะครับแต่เสน่ห์ของการต่อสู้กันคู่นี้มันทุกครั้งที่เจอกันจริงๆครับคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งคู่ครับโอ้โหต้องบอกว่าเป็นวันที่ฟุตบอลไทยลีกครับยิงประตูกันแบบระเบิดระเบ้อเลยทีเดียวครับ พี ที ประจวบเปิดบ้านรับการมาเยือนของอยุธยายูไนเต็ดครับเกมนี้เจ้าถิ่นออกนำก่อนจากตาอัวเฟเรล่านาทีที่หกครับแต่ว่าอยุธยาเกมรุกโคตรดี มายิงตีเสมอนาทีสิบเอ็ดจากเปาโลคอราโดนะครับและอีกสามนาทีถัดมาครับคอราโดคนเดิมยิงให้อยุธยาแซงไปเป็นสองประตูต่อหนึ่งเท่านั้นไม่พอช่วงท้ายครึ่งแรกครับไคเกเลเมสมาบวกสกอร์ที่สามครับให้อยุธยาจบครึ่งแรกเนี่ยนำพีทีประจวบอยู่ สามหนึ่ง กันเลยทีเดียวครับมันโคตรโคตรนึกว่าจะจบแบบนี้แต่ว่าครึ่งหลังหนักกว่าเดิมครับเพราะว่าพีทีประจวบมาได้ประตูไล่ขึ้นมาเป็น สองสาม จากสหรัฐกัญญาโรจน์ครับในนาทีที่สี่สิบแปดอย่างไรก็ดีครับพีทีประจวบได้ทีครับโดยเฉพาะฝีเท้าของเอสกาเมนเดสครับมายิงสองประตูให้ประจวบแซงนำเป็น สี่สาม ซะเลยครับลูกแรกของเมนเดสเกิดขึ้นนาทีเจ็ดสิบและลูกที่สองของเขาอีกสองนาทีถัดมานาทีเจ็ดสิบสองเกมทำท่าว่าจะเป็นชัยชนะของพีทีประจวบครับแต่สุดท้ายอยุธยาก็มีทีเด็ดครับเดียโก้คาริโอกาครับมาตีเสมอให้อยุธยาครับเป็นสี่ประตูต่อสี่จบเก้าสิบนาทีครับคู่นี้มียิงกันถึงแปดลูกนะครับแบ่งกันไปทีมละหนึ่งแต้มครับเพราะว่ายิงฝั่งละสี่ลูกนั่นเองนะครับแล้วก็มาปิดท้ายที่ลำพูนวอริเออร์ครับเปิดรับการมาเยือนของระยองกันหน่อยครับเกมมันแต่ว่าโอ้โห ใบแดงเนี่ยไปว่อนกันเลยทีเดียวนะ คู่นี้ครับเจ้าถิ่นลำพูนขึ้นนำก่อนจากรับมาชาโดดิอาสนาทีที่เก้านะครับแล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ครึ่งหลังกลับมาแป๊บเดียวครับชาลีครับมายิงให้ลำพูนนำไปเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับระยองท่าจะลำบากอีกครับเพราะว่าต้องเหลือผู้เล่นสิบคนเมื่อวิชยะแก่นทองครับโดนใบแดงไล่ออกจากสนามในนาทีที่หกสิบเก้าแต่ว่าตัวผู้เล่นน้อยกว่ากลับเล่นดีครับอานนท์อมรเลิศศักดิ์ครับมาตีไข่แตกให้ระยองในนาทีแปดสิบนะครับแล้วก็กลับตลปัดไปอีกลำพูนเหลือผู้เล่นสิบคนครับชาลีครับโดนใบแดงไล่ออกนาทีแปดสิบสี่เกมเนี่ยดูเหมือนเจ้าถิ่นจะสามารถปิดได้ทุกทางแล้วแต่สุดท้ายครับสเตเนโอจูเนียร์มายิงตีเสมอสองประตูต่อสองให้ระยองครับจบเกมนี้คู่นี้แบ่งแต้มกันไปครับเรียกว่าโคตรมันมันทุกคู่เลยจริงๆครับมาดูสรุปตารางคะแนนล่าสุดของการแข่งขันไทยลีกแมตช์วีคที่สิบสี่กันหน่อยนะครับบุรีรัมย์ยังนำเป็นจ่าฝูงของตารางนะครับแข่งสิบสามนัดชนะสิบเอ็ดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมีสามสิบสี่แต้มนะครับตามมาด้วยอันดับสอง ก็คือราชบุรีนะครับสิบสามนัดชนะแปดเสมอสองแพ้สามมียี่สิบหกแต้ม แบงคอกยูไนเต็ดนะครับอันดับสามครับแข่งสิบสามชนะเจ็ดเสมอสี่แพ้สองมียี่สิบห้าแต้มอันดับที่สี่ครับการท่าเรือสิบสามนัดชนะเจ็ดเสมอสามแพ้สามมียี่สิบสี่แต้มนั่นเองนะครับโซนท้ายตารางครับโคราชบวยนะครับอันดับสิบหกนะครับสิบสามนัดชนะหนึ่งเสมอสี่แพ้แปดมีเจ็ดแต้มตามมาด้วยพลังการครับสิบสามนัดชนะหนึ่งเสมอหกแพ้หกมีเก้าแต้มลำพูนวอริเออร์อันดับสิบสี่นะครับสิบสี่นัดชนะหนึ่งเสมอเจ็ดแพ้หกมีสิบแต้มส่วนเมืองทองยูไนเต็ดที่เพิ่งทำศึกเอลกาซิโก้ไทยแลนด์กับชลบุรีครับเกมล่าสุดแพ้ก็อยู่สถิติชนะนะครับมีสิบสี่เกมชนะสามเสมอสี่แพ้เจ็ดชลบุรีเนี่ยหลังชนะนะครับสิบสี่นัดก็มีชัยชนะสามนัดเสมอห้าแพ้หกมีสิบสี่แต้มนั่นเองครับขยับมาดูโปรแกรมในวันอาทิตย์ที่เจ็ดธันวาคมกันหน่อยนะครับไล่เลียงแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาครับแบงคอกยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชียงรายที่น่าจับตามองมากๆเลยทีเดียวนะครับอีกหนึ่งคู่ก็น่าดูไม่แพ้กันนะครับนครราชสีมาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ บี จี ปทุม บี จี ปทุมน่าเป็นห่วงสถานการณ์ของมาซาทาดะอิชิอินะครับไม่สามารถชนะทีมใดได้ติดต่อกันสี่นัดเข้าไปแล้วนะครับเกมนี้จะกลับมาปลดล็อกอีกหรือไม่นะครับเจอทีมบ๊วยของตารางด้วยต้องมาดูกันนะครับแล้วก็ปิดท้ายคู่เวลา สิบเก้านาฬิกานะครับการท่าเรือจะเปิดบ้าน รับการมาเยือนของอุทัยธานีนั่นเองนะครับบอกได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยโหใครที่ได้ติดตามฟุตบอลลีกอาชีพลีกสูงสุดของเมืองไทยเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เข้มข้นและก็สนุกสุดมันมากๆเลยทีเดียวนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ